บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีค่ะเด็กๆนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สองที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูหญิงนะคะ ในรายวิชาภาษาไทยนะคะ สัปดาห์ก่อนคุณครูหญิงก็ให้นักเรียนนะคะ ไปฝึกอ่านคำศัพท์กันนะคะ ในบทที่เจ็ดนะคะ ในเรื่องของนักคิดสมองใสนะคะ วันนี้เราจะมาฝึกอ่านเนื้อเรื่องกันนะคะ เดี๋ยวเราไปเปิดหนังสือหน้าหนึ่งร้อยหกกันได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาฝึกอ่านในหน้าหนึ่งร้อยหกกันได้เลยนะคะ นักคิดสมองใส ภูผาและน้ำใส มีเพื่อนที่สนิทกันมาก คือพี่ส้มป่อย โมง และน้องก้าวเมา เพราะบ้านของเขาแต่ละคนอยู่ใกล้ๆกัน ถ้าวันไหนไม่ไปโรงเรียน หลังจากช่วยพ่อแม่ทำงานบ้านแล้ว ก็จะไปเล่นหรืออ่านหนังสือที่บ้านของแต่ละคนผลัดเปลี่ยนกันไป เช้าวันนี้ทุกคนมาบ้านพี่ส้มป่อย วางแผนกันว่าหลังจากดูโทรทัศน์รายการเด็กสมองใส หัวใจนักคิดแล้ว จะลงไปเล่นโยนห่วงที่หน้าบ้าน แต่ยังไม่ทันได้ลงไปเล่น ฝนก็ตกลงมาสู่ใหญ่ ครู่เดียวก็หยุดแสงแดดแปดจ้าทันที นักเรียนเปิดในหน้าหนึ่งร้อยเจ็ดนะคะ ทุกคนร้องออกมาโดยไม่ได้นัดหมายพร้อมตบมือเป็นจังหวะ ฝนตกแดดออก นกกระจอกเข้ารัง พี่ส้มป่อยร้องต่อทันทีว่าเด็กดีตีถัง เสียงดังโป้งเป้งโป้งเป้งโป้งเป้ง เด็กๆปากันหัวเราะและร้องตามพี่ส้มป่อย น้องเข้ามาออกไปยืนที่นอกชาน โอ้โห รุ้งกินน้ำสวยจัง มีตั้งหลายสีแน่ พูดพร้อมกับชี้ให้พี่ๆดู อยากเล่นกับรุ้งจังเลย พวกพี่ๆยิ้ม คิดว่าน้องพูดเล่น แทนที่พี่ส้มป่อยจะปฏิเสธ กลับบอกว่าตกลงเดี๋ยวจัดให้ พี่ส้มป่อยเดินไปหยิบขวดฉีดน้ำ พรมผ้าไป ลงไปข้างล่าง เราจะไปทำรุ้งเล่นกัน น้องๆทำหน้าสงสัย ทั้งหมดลงไปยืนกลางแจ้ง พี่ส้มป่อยบอกให้ทุกคนหันหลังให้ดวงอาทิตย์ แล้วพี่ส้มป่อยก็ยกขวดขึ้นสูง ฉีดน้ำออกมาเป็นฝอยละอองน้ำเมื่อกระทบกับแสงแดดกลายเป็นรุ้งเจ็ดสีสวยงาม น้องข้าวเมาและน้ำใสส่งเสียงกรี๊ดกราดตื่นเต้น ทุกคนผลัดกันฉีดน้ำ มงถึงกับออกปาก เล่นได้ทั้งวันก็ไม่เบื่อนะ แต่พี่ส้มป่อยบอกว่าถ้าเล่นทั้งวันก็ไม่ประหยัดน้ำนะสิ นี่หมดไปตั้งหลายขวดแล้ว น้องๆหัวเราะ อันนี้คือหน้าหนึ่งร้อยแปดนะคะ ไปนะคะมาเปิดในหน้าหนึ่งร้อยเก้านะคะ เดี๋ยวอ่านไปพร้อมๆกับคุณครูนะคะ แล้วพี่ส้มปล่อยรู้ได้ยังไง ว่าทำอย่างนี้แล้วเกิดรุ้งกินน้ำ ภูผาถาม พี่ก็หาหนังสือนะสิ อยากรู้อะไรสงสัยอะไร หาหนังสือมาอ่าน แล้วพี่ก็ทดลองทำด้วยตัวเอง รู้ไหมว่า รุ้งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินั้น จะเกิดหลังฝนตก เฉพาะตอนเช้าหรือตอนเย็น พี่ส้มปล่อยอธิบาย พี่ส้มปล่อยเก่งจังเลย น้ำใสตบมือนำ ทำให้เพื่อนๆตำตาม พี่ส้มปล่อยเลยยิ้มหน้าบาน เอาขึ้นบ้าน พี่จะทดลองอะไรให้ดูอีกอย่าง พี่ส้มปล่อยบอก น้องๆรีบเดินตาม ต่างสงสัยใครรู้ว่า พี่ส้มปล่อยจะทดลองอะไรอีกนะ พี่ส้มปล่อยบอกว่า พี่จะทดลองทำให้น้ำมะนาวเปรี้ยวกลายเป็นน้ำมะนาวหวานได้แล้ว นักวิทยาศาสตร์ส้มปล่อยใช้มีดผ่ามะนาว เขี่ยเมล็ดออก บีบน้ำมะนาวใส่ถ้วย แล้วให้ทุกคน ต่อไปนักเรียนเปิดหน้าหนึ่งร้อยสิบนะคะ ลองชิมเป็นการยืนยันว่าน้ำมะนาวน้ำมะนาวเปรี้ยวจริง จากนั้นพี่ส้มปล่อยก็เติมน้ำเชื่อม เหยาะเกลือนิดหน่อย ใช้ช้อนคน เติมน้ำแข็ง แบ่งใส่ถ้วยให้ทุกคนดื่ม อื้ออื้อหวานดี มีเปรี้ยวนิดๆ อร่อยจัง โมงพูดออกมาเป็นคนแรกจะคิดได้ทัน
ภูผาเหมือน
หัวเราะดังลั่น นักวิทยาศาสตร์ส้มปล่อยตำน้ำมะนาวให้เรากินนี่เอง ทุกคนคิดได้ เคยหัวเราะกันอย่างสนุกสนาน แต่นี่ก็เป็นผลจากการทดลองนะ พี่ทดลองทำมาหลายครั้งแล้ว ถึงได้รสชาติที่อร่อยอย่างนี้ พี่ส้มปล่อยบอกด้วยความภูมิใจ อ่านะคะ อย่าลืมนะคะให้นักเรียนนะคะ ฝึกอ่านนะคะด้วยดูคลิปวิดีโอแล้วก็เปิดหนังสือตามไปด้วยนะคะอ่าวันนี้ครูหญิงไม่มีการบ้านนะคะ แค่นักเรียนนะคะ ฝึกอ่านนะคะ ในบทที่เจ็ดนักคิดสมองใสนะคะ อ่าวันนี้ครูหญิงก็มีเนื้อหาที่สอนพวกเราเพียงเท่านี้นะคะ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะมะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์